โอเคครับเดี๋ยววันนี้นะผมจะพามาดูคอนโดหนึ่งนะครับในย่านประชาชื่นที่ผมเนี่ยดูแลการขายอยู่ที่นี่จะเป็นคอนโดบ้านสวนนพเก้านะครับราคาที่ผมได้มาเนี่ยเป็นราคาที่ดีที่สุดในโครงการเลยนะในขนาดห้อง 35 ตารางเมตรเนี่ยในย่านประชาชื่นเนี่ยผมว่าห้องเนี่ยราคาถูกที่สุดแล้วราคานะครับอยู่ที่ 1,50,000 บาทเท่านั้นเรามาดูเลยว่าห้องเป็นแบบไหนอันนี้จะเป็นในส่วนของด้านนอกอาคารนะครับแล้วก็ตำแหน่งห้องของเราจะอยู่ตรงนี้จะอยู่ที่ชั้น 7 นะครับแล้วก็เป็นห้องที่วิวไม่มีตึกบังนะครับเป็นวิวเมืองในรูปต่อมานะครับเนี่ยถ้าเรายืนอยู่หน้าประตูห้องแล้วก็เปิดประตูเข้าไปเนี่ยทางด้านซ้ายมือตรงนี้ครับ ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ทางด้านนี้ขวามือเนี่ยจะเป็นเหมือน ฝั่งนี้นะครับจะเป็นเหมือนอีกห้องหนึ่งจะเป็นอารมณ์เหมือน one bedroom นี่พอเราเดินเข้ามาข้างในตัวห้องเนี่ย ที่ผมบอกเมื่อกี้ครับทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วตรงส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโถงเหมือนห้องนั่งเล่นนะครับสามารถปรับเปลี่ยนตามการใช้งานได้แล้วก็ตรงกำแพงตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกรูปหนึ่ง อันนี้ครับก็จะเป็นรูปนี้ครับก็จะมาเห็นชัดขึ้นว่าตรงนี้มันจะเป็นเหมือนอีกห้องหนึ่งนะครับสามารถทำเป็นห้องนอนได้หรือว่าทำเป็นห้องทำงานหรือปรับเปลี่ยนตามการใช้งานตามความต้องการของเราได้เลยให้ดูมุมนี้อีกมุมหนึ่งนะครับชัดๆก็คืออันนี้คือจะเป็นประตูด้านหน้าห้อง แล้วก็อันนี้ห้องที่ผมบอกว่าสามารถทำเป็นห้องนอนได้ก็ในส่วนตรงนี้กำแพงตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมีแยกเป็นโซนแห้งโซนเปียกให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนกลางนะครับตึกนี้มีลิฟต์นะครับมีทั้งหมด8ชั้นมีลิฟต์ให้มีตู้จดหมายนะครับให้พัสดุเนี่ยมาส่งที่ด้านล่างได้แล้วก็จะมีฟิตเนสนะครับมีสระว่ายน้ำก็ถือว่าเป็นคอนโดเล็กๆแต่ว่าส่วนกลางครบเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของทำเลกันบ้างที่นี่นะครับคอนโดบ้านสวนนพเก้าเนี่ยจะอยู่บนถนนประชาชื่นสามารถเข้าออกได้หลายทางมีสถานที่สำคัญนะครับที่ใกล้ๆเนี่ยก็จะมีโฮมโปรประชาชื่นนะครับเดอะมอลล์งามวงศ์วานมีโรงพยาบาลเกษมราษฎร์มีตลาดบองมาเช่ วัดเสมียนนารีอันนี้เป็นจุดหลักๆนะครับถ้าเราออกมาจากซอยของคอนโดเนี่ยก็คือจะอยู่ซอยนี้ครับเป็นซอยประชาชื่น 37 เราสามารถออกมาทางถนนรัชดาภิเษกได้นะครับหรือว่าจะขึ้นมาทางตลาดบองมาเช่แล้วมาทางวัดเสมียนนารีเนี่ยมาออกถนนวิภาวดีได้หรือว่าจะขึ้นมาทางนี้ นี่จะมาทางงามวงวานนะครับมาทางเดอะมอลล์งามวงวานหรือจะตรงไปเป็นมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตก็ได้เหมือนกันถือว่าเป็นทำเลที่ดีใช้ได้เลยถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าจะนัดดูห้องก่อนก็ได้นะครับหรือถ้าใครต้องการยื่นสินเชื่อในการยื่นซื้อคอนโดเนี่ยก็ให้เราช่วยได้นะครับเพราะว่าเรามีบริการยื่นสินเชื่อให้ด้วยยังไงก็ทักข้อความมาสอบถามกันก่อนได้ครับเรื่องราคาเนี่ย1,50,000 บาทเนี่ยสามารถต่อรองกันได้นะครับยังไงเรามาคุยกันอีกทีนึงถ้าคิดจะซื้อจะขายบ้านอย่าลืมคิดถึงนายหน้าเงินนะครับ